ขออภัยพี่น้องที่มาจ้องทัศนา เป็นพระคุณอล้นฟ้า เพราะได้เห็ดไม่แกงสู้กันกินแล้วบ่ฮะ อยู่บ้านแสงอรุณที่เบ้าบ้านง่ายๆก็เป็น เพื่อนทักทายได้นะคะ ตอนนี้มาเลาะทง ว่ามันรถผ้าล่ม ยัง โอ้จะว่าคิดจังไหนเว้ย วันนี้ รักพี่ก็รัก รักแม่ก็รักสุดบูชารักแม่นั่นนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณสังวาน เพราะได้เห็ดไม่แกงสู้กันกินแล้วบ่ฮะ อยู่บ้านแสงอรุณที่เบ้าบ้านง่ายๆก็เป็น ขอบคุณหลายๆนะคะคือกันให้เนาะ สวัสดีค่ะคุณวราพรวราพรลือคำหารทักทาย น้องหาให้ไม่กล้าขัดใจผู้มีพระคุณ หัวใจบุญ ชนะใจน้องได้คือพี่ ถึงแม่จะด่าว่าเสียสี ดอกกำลังงาม แม่จำให้น้องแต่งงาน สมองมืดแปดด้านปฏิเสธบ่มีไหว วันวิวาห์คิดหอดพี่ คงสิ้นสุดกันที่รักเคยมีต่อ ถึงเราจะไม่ผ่าน เอ ไอ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนมีญาติ เพิ่มขึ้นค่ะ มีแต่หกซื่อๆ ฟื้นก็ได้บ่ได้มาอ้าวฝนก็ตกเสมอ มันจะมาถึง ตองมาสิบ่แม่ สวัสดียามเย็นค่ะคุณแม่ เสียงดีมากค่ะสู้ๆนะคะขอบ นี้ขออภัยพี่น้องที่มาจ้องทัศนา เป็นพระคุณอล้นฟ้า เอ่ยหนอใจ เอ่ย ร้องมือละสองชั่วโมง วันวิวาห์ของน้อง หัว นี่แต่ว่าเอาเกือบมาใจเด็กรอตากะทิมันในเด็กมาไหม ตาพ่อเบิ้งหลายตาเลี้ยวเบิ้งตั้งแต่ซองมึงเห็ดหลาย ตองมาสิบ่แม่ สวัสดียามเย็นค่ะคุณแม่ เสียงดีมากค่ะสู้ๆนะคะขอบ อย่าใจห่อนก่อนนิทาน หลักเปอร์เซ็นต์บอกว่าล้านขอเชิญท่า ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายยายจรัสศรียามค่ำค่ำแดดอ่อนๆนะคะ คุณบัวหลวงก็สวัสดี รักเจ็ดจังใดคอยสิได้เป็นหลายคือเพิ่น นั่นหอดหกหมื่นนาทีคือเพิ่นเนาะพี่น้องให้เฮ็ดจังใดให้คอยสิได้ เวลา โอ้แกนปัดหัวยักษ์มาสิกัดกินคือบักสีดาน้อยนะ เผยผลงานประสานอ่อน ฟังว่าทาจัญญาวอนเสภา โอ้ยจุ้งกะกัด <coughs> เอามาแล้วเว้ย ไปทำงานมาแล้วเว้ย ไป วิสาสาเวลาแยม เลยจำใจต้องแต่งถึงว่าสมมาดแมงคนคาดที่หมาย น้องและอายบ่ได้เกลียดสังกัน มโนซึมลืมปวงบา ศรัทธาตนอย่าบ่นเมา เอาไปแล้วบ่ ค่ะ ปั้นขึ้นให้แน่ปั้นขึ้นให้แน่พันว่า ไปมากเลยขั้นไง เรียนได้ ขเนาะ มีเวลามีโอกาสคนนี่มัน อยู่ใกล้กันในบ่ยากดอก ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะคุณยายจ้าเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะจ๊ะ ทักทายกันไปเป็นกำลังใจให้กันทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากโอ้ยขั้นหัว บัวหลวงไหมเขามาปะวะ เขามาไปเนาะ เป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าของยายจรัสศรี แสดงว่าสิเป็นเพื่อนไม่เพื่อนเก่าเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงเราจะไม่ผ่าน เอ ไอ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนมีญาติ เพิ่มขึ้นค่ะ นี่นะคะ นักดนตรี แต่งด้วยความจำใจ น้อง เจ้าใส่คือว่าได้เจละเกิงคู่พุ่น ขออภัยพี่น้องที่มาจ้องทัศนา เป็นพระคุณอล้นฟ้า ชั่วโมงนะคะ เชิญเพื่อนๆทักทายได้นะคะ สี่ชั่วโมงพี่น้องสุมือสุมือ เสียงก็เงืดอยู่ดอกเสียงอ่ะเสียงไปได้ยังไหมพี่น้อง หมอลำหรือ ขันบุญลายพบชาติใหม่ ชา ถ้ามาปีกว่าแล้วพี่น้อง จัก มานี่มักสีดา อันนี้เป็นสีไอ เป็นสีทอง เป็นสีทองหรือสาลีวะ โอ้อันนี้สาลีอันนี้สา โอ้เคยแนมขอแถมยำ คำสาบานนั้นเคยล้ำคงจำได้ เพื่อนทักทายได้นะคะ ตอนนี้มาเลาะทง อยู่ คือคือคือเฮานี่ล่ะเวลา